ตอนนี้ยอดขายภาพของ miriCanvas นี่เข้าสู่ 300 เหรียญละ จากงานทั้งหมดประมาณ 500 กว่าชิ้นนะคะ ไปดูว่าปกติแล้ว ลักษณะของ miriCanvas เป็นไงบ้าง คือถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกถึง Canva ค่ะ อารมณ์เหมือนกัน แต่ว่า miriCanvas เนี่ยจะเน้นหนักที่ตลาดเกาหลี เพราะฉะนั้นเข้าไซต์มาที่แรกอาจจะเป็นภาษาเกาหลี อาจจะต้องแบบให้โครมมันแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ใครนึกไม่ออกก็ลองเข้า เดี๋ยวลิงก์จะอยู่ใน description ด้านล่างนะคะ มีอะไรบ้าง ถ้าใครอยากจะสมัครก็ให้เข้าลิงก์นี้ มันคือ contributor คือเข้ามาครั้งแรกอาจจะเป็นภาษาเกาหลี แต่ว่าอันนี้พอดีใช้โครมแล้วมันแปลงเป็นภาษาอังกฤษให้นะคะ ถามว่าเขา มันเหมือน Canva เลยนะ